สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ ตอนนี้ถึงหน้างานแล้วครับ
เป็นเวทียองบางปะ เป็นเวทียองบางปะ
บ้าน
บอบรู้เรื่อง
บ้านเป็ดอำเภอเมืองขอนแก่นครับ
บรู้ นางบรู้ดอกต้องหามอนอิง
เวทียองบางเมีย
ต้องหามอนอิง
วิทยาสาวเป็นปะ
บอบรู้ยังหวานเสียงไป
ไม่ต้องมันอะไรบ่รู้ว่าเป็นเวทียัง
บรู้ รู้แต่ว่าจำไม่ละขึ้นเลย
บ่เห็นเป็นเวทีอ่ะโค้ง
บอบรู้
เกิดไว้น้ำเอาน้ำเอาแล้วสิ ยังไงจ้ามันเนี่ย
รอก่อนรอก่อนใจเย็นใจเย็น เอาสักทีก่อนเอาสักหนึ่งคลิปก่อน
โอ้ยังดีเลย
มาเขียบฟัก ญาติแกกินจนว่าอีกถามว่าผู้ใดมาเรามาเขียบหลาน
ยังแซ่บเลยเหรอ
มั่นใจบ่รถนะไหม รถต้องให้โซ่ให้แม่โซเฟียขยับ ให้แม่โซเฟียขยับแล้วให้เป่าขยับอ่ะมันรถรถจะเข้ามาได้พอดีไง
แม่พี่ได้กัน
กินแตกไม่นอน
หลังจากเสร็จ จากงานแรกครับ เดินทางต่อ ห่างกัน กิโลครับ
มันอยู่นี่ยาวตลอด
เขาบอกคือมาไวแท้อ๋อมันมันข้ามจากเชียงยืนมานี่เลยนี่ว่ะใช่ไหมพี่เองจี้ มันข้ามจากเชียงยืนข้ามมาบขสสามแล้วก็ลงนี่เลยไง ว่าอยู่นึกว่าเป็นอ้อมมาฝั่งโน้นไง ถ้าอ้อมฝั่งโน้นอะเข้าโคซุมกลับคืนมาฝั่งนี้มันไกลไง ก็ลืมคิด
ดอนเลย
คนนี้ยังขาวงามเนาะพ่อแม่นอยู่กล้วย
เขานอนครับงานเขาแก่น้อย งานเท่าแก่น้อยอยู่อุดรกี่โมง
กี่โมง
ห้าโมง
ห้าโมงเย็น เช้าเริ่มเลย
ห้าโมงเย็นถึง แล้วก็จากจากงานอุดรไปงานอันนี้แค่เจ็ดสิบโล
คุณอินจีร้อยหกสิบสี่กิโล
นี่ขนาดไปใช่ไหม
แม่กินข้าวไหมล่ะ หาเมนูเฮ็ดข้างหลังเขาไปเนี่ย ติดใจออมปลาดุก
มันไม่ลองเด้งดู
มื้อนี้มื้อนี้เอาใส่ตอนเขาตื่นเอาใส่ตอนรับ ตอนรับด้วยไม่มี เด้งดึงเมื่อคืนเนี่ยไม่ทายปะ ว่า
เด็กหนึ่งมันใครใครร้องเด็กหนึ่ง
อยากนอนไปกับไปบ้านนอนเลย
มันติด
อยากแจ้งนี่ว่าที่ออกค่ะ
อ๋อ
ฝากพี่น้องครับ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้กับที่ขึ้นไปล่าโชคของน้องวิ่งนะครับ
ค่ะฝากด้วยนะคะฝาก
เบิ่งสภาพฉันบอกเมื่อกี้นี่ถอดเสื้อแล้วได้ฮ้อนนอนค่ะถอดเสื้อพาดบาลงไปแล้วเลย อยากเข้าบ่ถึงไหม
เนาะ ปีกายนี่ขนลุกเลยไม่มีได้ไปบ่คือปีกายนี่
อ๋อมันตามมันตามจีฉันว่าจีฉันเข้ากลาง จีฉันมันวิ่งเข้ามากลางลืม ถ้าเข้าข้างก็ได้เข้าข้างแต่ว่ามันอยู่ฝั่งนี้เลย
นี่จ้ะ
แต่ว่าเข้ายากกว่ามุมนี้เข้ายาก
ฉันนึกเอาก่อน
แม่คือไรเนี่ย ปิดไฟก็ได้จ้ะแต่ว่า
ปิดหลอดนี่จะเปิดหลอดพุ่น
ปิดหลอดนี่หลอดเดียว
ตอนนี้ก็อยู่นี่ เออนั่นแหละ เออดำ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  บอปั๊กดำไหม แมน
เออเราฉลาดเสีย ปิดปิดพี่จีปิดบ้าน
ตลาดแล้วเนาะเขาเรียกสูง
ในบ้านเขาปิดไฟไปก่อนบ่ พี่หมอนกินได้ไหม
ปิดไฟก่อนของเฮาแล้วให้มันไปพุ่นไหม
ปิดหลอดในไปก่อนเนี่ย
บอปิดปิดเฮาแล้วมันไปพุ่นไหม
แม่น อยากมันไปขังอยู่ในนั้น
โอ้ บ้านไหนวะเนี่ย อย่าเล่นของอย่าเล่นของเล่นเด้อขอลองของเล่นก็อย่าบ่ต้องลงมาเด้อขอลอง
เดินกับเขาหรอกนะ
อันนี้ซื้อมาได้เลย ทั้งนอกนี่บ่
อันไหน
ลูกชิ้นซื้อมาทั้งนอกบ่
ข้างนอก
บ่
มันถ่ายรูปก็ได้ต้องถ่ายพี่เองจี้
ได้เอียงกินด้วย
นึกว่าไปเอาอยู่ในรถบ่
ฮะ
นึกว่าไปเอา
อยู่ในรถอยู่ในรถ
อ๋อวะ ก็ซื้อมาหลายๆ
ไม่ลูกกินก่อนมันเหี่ยว ฮะเหี่ยว
โอ้ยมันก็เรื่องปกติลูก เรื่องปกติ
เหี่ยวเหี่ยว
มันไม่มีหรอกมันเป็นกินเก่าอ่ะ เพราะมันเป็นอันนี้ไหมมันเอออย่างนั้น มันเป็นเอ่อ ตัวนอนไหม
อ่า
มันเป็นตัวนอน
ไม่เอาอะไรมาฝาก
มันเป็นตัวนอนแล้วก็ฝนตกลงมามันขังไหมสองมือที่แล้วนะไหม เข้ามาอยู่ฝนตกแล้วนี่
ได้กินยอดลูกสาวเลยพี่น้องครับ
เออมึงขอ
กินทีละ
เห็นลูกกินได้ก็ดีใจแล้ว
เปล่าซื้อมาให้ลูกกินก่อนเพราะว่า สิบห้า
ท่านอยู่ดอกเพราะว่ายังไม่ได้ขึ้นโชว์
ไม่พันพันอ่ะพันอยู่
แต่นางจะรีบ
กว่ามันจะย่อยกว่ามันจะอะไร
ลิฟต์กลางยังไม่ต้องใช้นะ ลิฟต์กลางพี่ยังไม่ซ่อมให้
รอดูทะเบียน
พอนางไปนั่งพิจารณามันนี่สอบอย่างดีวะ มันฉีกหม่องคอร้อยต่อพอดีไหม พอ
กินได้จ้าพ่อ แล้วเรากินข้าวกัน
ย่างไปบ่ทันหอใจย่างซื้อแต่อันนี้ซื้อ ฮอทดอก อันนี้เฮาห่อมา เหลือแต่อุ้งอิงว่ากินข้าวเอื้อยพากันกินแล้ว หิวไหมล่ะเอื้อยน่ะ
ฮะ
ยำกับยำ มีอันนี้ด้วยนะมีไก่ด้วยนะอันนี้ ไก่ไหมวะ
แต่กำลังนั่งกินอะไรมาล่าอยู่ไหม เฮ็ดมาล่าถอดเสื้อกินอย่างดีเลย โทรมาปุ๊บเสือผ้าตาแลนเลย <laughs> ก็จะแวนเรียนเป็นยังไง
ยอดนี้ดีเด้เกิดเป็นผู้หญิงนี่แน่นอนเนี่ยเนาะ ยอดชอบเกิดเป็นผู้หญิง เก่งพร้อม ขยันพร้อม เงินลงทุนสองปีแล้วเนี่ยเป็นแบบนี้ เดียว
นั่งทำไม
แม่
อย่าบอกนะว่าห้าบาท หรอ รู้แล้วรู้แล้วกินไปกินให้อิ่มก่อน
ข้าวหมูอีกอันนึง ในถ้วย อยู่ใน เอามาเอามา
มื้ออื่นสองงานคือกันครับ มื้ออื่นอยู่ อุดรกับอยู่หนองบัวครับ อุดรเป็น ประมาณห้าโมงครับห้าโมงเย็น เถ้าแก่น้อยครับ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบ่อนครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ วันที่ยี่สิบแปดนี้ครับ อย่าลืมอย่าพลาดครับ สามโมงเช้าเก้านาฬิกาครับ เป็น เป็นงานก่อนลำครับ ฝากพี่น้องเข้าไปกดไลค์กดแชร์เข้าไปคอมเมนต์หลายๆครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ